สุทุกคนมาของสุบอนแพรวาสิพาไปเบิ่งพ่อใหญ่จ้างคนมาตัดต้นไม้ให้ค่ะ แบบนี้นะคะ มาสามคนจ้ะพี่น้องจ้ะจ้างเขามาตัดต้นไม้ให้ ตัดมันถึงหลังคาแล้วเลยให้ตัดออก ยังสิมีร่มไหมล่ะตัดออกได้
มันมีอย่างเดียวเดี๋ยวมันก็ลัด
อ้าว
เวลากับเรา จับอันนี้
หน้าฝนอยู่ไหน อันนี้นาเดือนเมษาแล้ววะ หนาวเดือนเมษาพี่น้อง
ได้ไหมดีได้ครับ
ผู้จัดการเนี่ย
คือไม่อยากเลย
โอ้จักสิดีไปไหนล่ะเว้ยมาหาหม้องนั่งเถอะ
มีกับบินเอาไปหมดเว้ย มีเป็นปากไปหมดอ่ะโอ้ย
กินเนี่ย
ไอ้นู่นเราไปยืน แต่เขาจะไป ตัวเขาส่งของอยู่แค่
ส่งของไอเดียเรื่องเด้ออะไร ส่งของอะไรล่ะไปดูดู ไปเอาดูเด้อเขาส่งของอะไร
เขาส่งของเดี๋ยวอีกเดือนจัดนึง เดี๋ยวที่ทำปุดจริง
เออคนเอายามาส่งพี่น้องจ้ะ พ่อใหญ่อันไปหาหมอเมื่อวานนี่สิเว้าให้ฟังจ้ะ มีพังผืดในอันนั้น พังผืดในปอดใช่ไหมเฒ่า พังผืดในปอดก็เลยเอายามากินต่อกินตอนนั้นฮะ
มันจะทับไปหนุนเด้อจิตเด้อดูด้า
ดูไปเถอะเฮ็ดไปเถอะ
ตัวไหนนั่นน่ะมันจะ
ต้นแนวไหนเออใส่ลงไปเลยหย่อนลงไปเลยเป็นไรหรอก
นั่นย้อนลง ตัวนี้แค่นี้ครับ เดี๋ยว แค่นี้เนี่ย
ฟังนี่ล่ะสิถึงนักโอ้มัน
ทีนี้จะมาตัวนี้ใช่ไหม เอาแถวนี้ก่อน
เบอร์แกมาทำเองดอกไม่สิลงไปทำไมแหละ
จะให้ ขึ้นแก่สายไฟให้
เออ
จิตมึงขึ้นแก่สายไฟ ถึงมัน หมอนี่นะ สายไฟตัวนู้น วัดนั่นเอ๊ะไปดี ตรงไหนลง เดี๋ยวกูข้อดิ
<laughs> ย้อนลงมา <laughs> เสื้อผูกคอน่ะมันนั่นดอกเว้ย
จะลงได้ ข้างาม หมูหลายมันหัวนี่เนาะ อันนึง เดี๋ยวสิลงมาก็จะได้ขึ้นไป
เฮ้ยเดี๋ยวแกดึงให้อยู่ มีหอนหย่อนลงอยู่
ตายถึงอยู่ครับ
ถึงอยู่ ดึงถึงอยู่
โอ้ดึงถึงอยู่วะ
เออ ปิดปากไว้
เออทางน้ำต้องตายไป
หนุนเป็นรังเต็มเปี้ยเลยนะ
ฉีดมันก็ตายหมดเลยดิ
ตัดต้นไม้
เฮ้ยมึงมายืนยาให้มันฉีดบ่แดงดิ
ต้นที่สองตัดต้นไม้ต้นที่สอง ดอกไม้สวยๆ เลยไม่เลิก
ตำก็ได้ก็ได้แต่มันเลยยากกันตรงมือเหมือนกันก็ได้ เออตรงบนนี้บนมือมันหน่อยเออตรงกันเออนั่นแหละทางตำมันใหญ่โพดมันก็เลยยาก
ดูปากคนสั่งการค่ะ ดูปากคนสั่งการ สั่งการดีเป็นหายเนาะ ทำไมเก่งจริงมันไปตัดเองนะสั่งดีแต่ ทำไมตัดเองเพราะ
เออแม่ว่าอยู่เขาบอกเรื่องสีผมกันยังจะดู
ผู้ใดบอกสีผม
แล้วก็จะได้ ทำลูกตัดไอ้แม่นค่ะ
มันเป็นจังได สีเป็นจัง
มันไม่ใช่สี
ผมธรรมดา
สีน้ำตาลออกสีน้ำตาลใช่ไหมจ๊ะ
มันต้องออกสีทอง
สีทองก็ต้องไปซื้อสีทองหรอวะแต่ก็สั่งเบาเนาะ จ้าไปเลย เอาผู้บัญชาการนี่นะ ผู้บัญชาการนี่แน่นี่ไปแต่เก้าอี้เดี๋ยวพอ
โอ้ถวยออก
ผู้ให้ถือผู้บัญชาการเนี่ยนะยังว่า บัญชาการดีนัก เพิ่มลงนะ พี่น้องจ๋า เย็นตาโฟหม้อไฟ ฝนมาเปิดขึ้นมันพอแล้ววะ เย็นตาโฟหม้อไฟกินครั้งแรกค่ะมาค่ะ มันมาเปิดขึ้นมันพอแล้ววะป่านนี้นะ พอแล้วแต่นานนะ ครั้งแรกนะคะเย็นตาโฟหม้อไฟของเราวางลงวางลงอย่าไปไหนเอามานี่ ไปชิว่างสมค่ะ เย็นตาโฟหม้อไฟนะคะนี่เย็นตาโฟหม้อไฟน่ากินไหมล่ะคะ เอามาทำไมเขาไม่ได้ให้เจ้ากินนะ ก็ให้เจ้าดูเฉยๆ
น่าจะกินจ้ะ
เย็นตาโฟหม้อไฟนะคะเย็นตาโฟหม้อไฟ แล้วก็ กินมาครับแม่จ๋า นี่มา อุ้ย
กินบ่ได้
ซิมไม่พอ เจ้าก็อยากจะกินได้ที่ผล คอยกินเมื่อก็ได้กินหน่อยเดียวหนึง เจ้า มันสิยะเขากินได้ติ มันเย็นเลยเถอะเว้ยแดดพัดๆอยู่พี่น้องเอ้ย มีหอดกุ้งตัวทำแขนในกุ้ง
กินไหมคุณ
อือหือฮะ เออ เนื้อกับปุ๊กถ่ายเพราะ
เพราะว่า
เย็นตาโฟหม้อไฟ ลวกปาก แซ่บๆเย็นตาโฟหม้อไฟอะ ครั้งแรก ครั้งแรกลองกินเนาะ
ครั้งแรกใช่ไหมคะ
แซ่บเนาะ บางคนนี่กินบ่อย กินโรงเรียนไปได้ดาวบ่กล้ามากินเฮือนเด้ย่านกินน้ำเนาะ นี่ครั้งแรกด้วยว่าให้น้องพ้นเฮ็ดให้เด้เนี่ย ไปสิบางงูก็สร้างย่อมงูค่ะ <laughs> ไปสิบางงูก็สร้างย่อมงูค่ะ อื้อหือฮ้อน ฮ้อนปากคักๆเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
แล้วเรากินได้คำนึง
มาเถอะพอมา ให้สว่างค่ะ
มันเป็นยังไง
ฮ้อนเยอะแซ่บ
จะกินไม่กิน
ฮ้อนฮ้อนแซ่บห้องเขาไปในห้องเอาตอนห้อง ห้องพอ ห้องห้องห้อง
เดี๋ยว
เป่าได้พอเอ้ย มันของเด่นเนี่ย
มันยังร้อนๆอยู่เลย
นี่ โอ้ยเนาะอย่าจะเด่นมกหลายอย่าจะเด่นมกหลาย
เป่าอะไร
ก็บอกให้เป่าก็เป่าถ้วยพี่น้องเอ้ย
ก็เป่าเนาะได้กี่เป่าอะไร
เฮิมนั่งเนี่ย โอ้โอ้โอ้ตาเบิ่งในตี้นี่นะเอาตาเบิ่งในตี้เสาอยู่นั่นแหละโอ้ยดูเบิ่งเลยเนาะ
เอากันเด้อ
โอ้ยก็กินก่อนเนี่ยเอาไปดู
ลองกินดู
<laughs> พี่น้อง ลองกินไม่เต็มถ้วย
เอาก่อนเด้อ
เป่าคนมันฮ้อน โอ้ยอันเป่าหมดนั่นน่ะ โอ้ยหอยนั่นกัน เดี๋ยวคลิปนี้เขาจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อพี่น้องก็ได้กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ